สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นทางร้านนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นลดราคาค่ะ อย่างแรกนะคะอันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบนะคะ มาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาขอดูรูปนะคะ ได้ทางไลน์เลยนะ ID line @yim1431m ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น IG นะจะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆนะคะแล้วก็จะมีภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคาด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ชื่อ IG:y.squishy นะคะ อันนี้ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็น Pop It ราคาพิเศษนะคะ ราคาชิ้นละ 45 บาท ซื้อ 3 ชิ้น 120 บาทนะคะ จากปกติ 3 ชิ้น 135 บาทนะคะ ตัวนี้คุ้มมากนะคะ ก็จะมีเป็นลายน้องหมีนะคะ ราคาพิเศษก็จะเป็นแบบลายใหม่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายรถอันนี้นะคะ กับลายปลานะ 45 บาทเท่านั้นนะคะ 3 ชิ้น 120 บาทค่ะ ก็จะเป็น 3 ลายนี้นะคะ เป็น Pop It ราคาพิเศษนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นตรงโซนนี้นะคะ จากเดิมราคาชิ้นละ 28 บาท 29 บาทนะคะ โปรโมชั่นนะคะลดราคาเหลือชิ้นละ 25 บาทเท่านั้นค่ะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นพวงกุญแจ Pop It ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบมีสายห้อยด้วยนะคะ ราคา 25 บาทนะคะ จากปกติอันนี้ 28 บาทนะคะ เสียงเวลาจิ้มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะก็จะมี 2 โทนสีนะคะ จะมีเป็นโทนสีแดงอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสายห้อยสีชมพูแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นโทนสีพาสเทลนะคะ โทนสีพาสเทลอันนี้นะคะ สายห้อยก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะ มีหลายลายมากๆนะคะ ใครอยากดูภาพแบบนะคะ สามารถทักมาทางไลน์ได้เลยนะคะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นลายเป็ดนะคะ ลายผีเสื้อนะคะ เป็นลายเหมือนคนแบบนี้นะคะ ลาย Among Us นะคะ ลายยูนิคอร์นนะคะ สีแดงก็จะมีเป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายคัพเค้กนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบลาย Among Us นะคะ ต่างๆ ก็มีนะคะ อันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะ ราคานะคะชิ้นละ 25 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาชิ้นละ 25 บาทจาก 28 บาทเหมือนกันนะคะ ก็มาดูเนื้อกันก่อนนะคะ อันนี้นะจะเป็นที่ห้อยแบบนี้นะคะ สวยมากนะเวลาห้อยกระเป๋าตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ อันนี้บีบง่ายนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ราคา 25 บาทนะคะ มีลายไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกลายฮีโร่นี่ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ ลาย Among Us นะคะ จะมีหลายสี มีสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สีฟ้า แล้วก็นี่จะเป็นแบบลายฮีโร่นะคะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะ 25 บาทเท่านั้นนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบ Spinner Simple Dimple แบบ 3 ช่องนะคะ อันนี้ก็สามารถหมุนได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดเล่นได้แบบนี้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ 3 ช่องแบบนี้นะคะ มีหลายสีนะคะ มีเป็นสีขาวอันนี้นะคะ ก็จะเป็นราคา 25 บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติ 28-29 บาทนะคะ มีเป็น 3 ช่องสีดำแบบนี้นะคะ 3 ช่องถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ที่เป็นแบบติดกันจะมีเป็นสีขาวนะคะ กับสีดำอันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแยกกันแบบนี้นะคะ จะมีเป็นสีขาวอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ สนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพมาได้เลยนะคะ มีเป็นสีชมพูด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ กับสีเขียวนะ ราคานะคะ 25 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแบบ Simple Dimple Dinosaur นะคะ ก็ด้านบนก็จะมีเป็นแบบตกแต่งแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ปุ่มก็จะเป็นแบบ 2 ช่องแบบนี้เลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้เลยนะ ลายไดโนเสาร์นะคะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะ มีหลายสีมากๆนะคะ นี่นะเป็นแบบตามด้านหลังเลย แล้วก็จะมีเป็นลายน้องแมวด้วยนะคะ ด้านบนก็จะตกแต่งต่างกันไปนะคะ ราคา 25 บาทเท่ากันค่ะ อันนี้หยิบให้ดูลายแบบคร่าวๆนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น Pop It ปลาหมึกนะคะ ราคา 25 บาทนะคะ จากเดิม 28 บาทนะ อันนี้นะคะก็สามารถกดเล่นรอบๆได้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงหัวก็สามารถพลิกด้านได้นะคะ ก็จะเปลี่ยนหน้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะราคานะคะ 25 บาทเท่านั้นนะชิ้นใหญ่นะคะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นพวงกุญแจ Pop It แบบ 25 บาทนะคะ ก็มีลายเยอะมากๆนะคะ ใครสนใจลายไหนแคปแล้วก็วงมาก็ได้นะคะ ก็ตอนแรกนะคะก็จะมีเป็นแบบลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะคัพเค้กนะคะ ลายปลาหมึกนะคะผีเสื้อแล้วก็จะเป็นเหมือนลายกดไลค์แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะคะ จะมีเป็นลายแปดเหลี่ยมนะคะ มีเป็นลายช้างนะคะผีเสื้อแล้วก็จะเป็นลายเสื้อแบบนี้ด้วยนะคะ ราคา 25 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น Pop It นะคะอันนี้นะก็จะเป็นราคาโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ จากปกติราคาชิ้นละ 65 บาทนะคะ ใครสนใจลายไหนสามารถแคปภาพได้เลยค่ะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ตรงปุ่มก็จะมีลายแบบนี้ด้วยนะคะ อย่างต่อมานะคะนี้จะเป็นลายจิ๊กซอว์นะคะ สีตัวนี้สวยมากนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบคั่นตรงกลางแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายแปดเหลี่ยมนะคะ เป็นแบบนี้ราคา 60 ค่ะ ลายแอปเปิลนะคะ ลายดอกไม้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายโบนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะมีปุ่มใหญ่ด้วยค่ะ ลายชานมไข่มุกนะคะ ลายคัพเค้กนะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ ชิ้นใหญ่กว่ามือด้วยนะคะ 60 ค่ะ แล้วก็2ลายนี้มาใหม่เพิ่มแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นลายสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีเป็นลายหัวใจด้วยนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ จะเป็น Pop It นะจากปกติ 65 นะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยค่ะ กระเป๋า Pop It นะคะ ตอนนี้มี 2 ลายเท่านั้นนะคะ ราคา 80 บาทนะ ก็จะมีที่ห้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบซิปเดียวนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะเป็นปุ่มทั้ง 2 ด้านนะคะ ราคาชิ้นละ 80 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นกระรอกบีบนะคะ หรือว่ากระรอกในต้นไม้นะคะ เวลาบีบก็จะเป็นประมาณนี้นะ ราคานะคะชิ้นละ 70 บาทนะคะ อันนี้เวลาบีบก็จะมีเสียงด้วยนะคะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแบบ Spinner Simple Dimple นะคะ แบบ 5 ช่องนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยดูลายนะคะ ตัวนี้สามารถหมุนเล่นแบบนี้ได้นะคะ นี่นะก็จะหมุนเหมือนหมุนย้อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดเล่นได้นะคะ ทั้ง 5 ช่องแบบนี้เลยนะคะ ราคานะชิ้นละ 40 บาทเท่านั้นนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นแบบลายอันนี้นะคะ จะมีเป็นลายไม้ยูนิคอร์นนะคะ ลาย Among Us สีอ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นลาย Among Us สีเข้มนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพมาได้เลยนะคะ อันนี้ 40 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีเงาอันนี้นะคะ สีเงานะจะมีเป็นสีชมพูนะคะ สนใจสีไหนแคปภาพมาได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสีนี้นะคะ จะเป็นสีเงินนะคะ อย่างต่อมานะก็จะมีเป็นแบบสีน้ำเงินนะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสีทองนะคะ กับสีเขียวนะ สีเงานี้สวยมากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทค่ะ Infinity Cube นะคะ อันนี้ราคากล่องละ 45 บาทนะคะ ก็ตัวนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ จะมีสีสีนะคะ จะมีเป็นสีเหลืองอันนี้นะคะ ก็ทุกสีก็จะเป็นแบบโทนพาสเทลค่ะ สีฟ้านะคะ สีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีชมพูด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 45 บาทนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสับปะรดบีบนะคะ อันนี้บีบมันมากๆนะคะ ด้านในจะเป็นเหมือนแบบลูกๆเม็ดๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกแบบเบบี้คริสตัลสีใสอยู่ด้านในนะคะ นี่นะก็จะเวลาบีบก็จะรู้สึกเหมือนแบบลูกๆอยู่ด้านในนะคะ อันนี้บีบมันมาก ก็จะมีเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กอันนี้จะเป็นราคา 60 บาทนะคะ ไซส์เล็กจะมีเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ มีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสีเหลืองอันนี้ด้วยนะ ราคานะคะ 60 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เลยนะ เต็มมือเลยนะคะ บีบมันมากๆนะคะ ราคานะคะ 70 บาทนะคะ จะมีเป็นสีฟ้านะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองอันนี้นะคะ มีสีชมพูด้วยนะ นี่นะคะ ราคา 70 ถ้าเป็นแบบไซส์ใหญ่ค่ะ ลูกแก้วตาข่ายนะคะ อันนี้นะราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ ก็จะเป็นลูกแก้วด้านในนะ สามารถบีบเล่นไปมาได้นะคะ มีสีตามนี้เลยค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นกล่องเขาวงกตนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ก็จะทำให้ลูกบอลนะคะ ลงตรงช่องตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะลงไปช่องใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถกำหนดได้ว่าจะไปลงช่องไหนนะคะ แล้วเราก็จะพลิกด้านไปมาแบบนี้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็เล่นมันแล้วก็เล่นเพลินมากๆเลยนะคะ กล่องก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ จะเป็นกล่องใสสวยมากนะคะ ราคานะกล่องละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบกล่องเขาวงกตอันนี้ค่ะ ไก่ดีดนะคะ อันนี้นะเอาไว้สวมใส่นิ้วนะคะ แล้วก็สามารถดีดผนังกำแพงก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าดีดกระจกนะคะ ไก่ก็จะไปติดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆหล่นลงมานะคะ อันนี้ก็เอาไว้เล่นแก้เครียดได้นะคะ ซื้อไปหลายๆชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่ทีละนิ้วก็สามารถดีดได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นโมนิโมนินะคะ ก็จะมีลายตามนี้เลยนะคะ ราคานะชิ้นละ 12 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะก็เอาไว้บีบเล่นแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อแบบนิ่มๆนะคะ แล้วก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เลยนะ 12 บาทนะคะ ลายน่ารักมาก มีหลายลายให้เลือกค่ะ สนใจลายไหนนะคะ สามารถแคปภาพมาได้เลยนะ นี่นะคะก็จะให้ดูชัดๆ จะมีเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ มีเป็นแบบลายดาวนะคะ ลายคริสต์มาสนะคะ ลายตุ๊กตาหิมะนะคะ ลายสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีลายม้ายูนิคอร์นด้วยนะคะ ซานต้าต่างๆนะคะ 12 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นบอลเหนียวนะคะ อันนี้นะตรงตัวผิวนะคะเหนียวๆค่ะ ก็สามารถเอาไว้เล่นนะคะ บีบติดกันก็ได้นะคะ หรือว่าอีกวิธีการเล่นหนึ่งนะคะ สามารถโยนขึ้นเพดานนะคะ ตัวนี้ก็จะไปติดเพดานได้เหมือนกันนะคะ นี่ตัวนึงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้บีบมันมากๆนะคะ จะเป็นแบบบอลเหนียวค่ะ มี3สีให้เลือกนะคะ มีเป็นสีเขียวนะคะ สีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีชมพูนะ ราคานะคะ ลูกละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นบอลเหนียวค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบทุเรียนน้ำนะคะ ก็เวลาบีบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้บีบได้ขยายใหญ่เยอะมากๆเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ตรงผิวนะคะ สามารถลูบเล่นแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะราคานะคะชิ้นละ 60 บาทนะ มีกลิ่นหอมเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด4สีนะคะ มีเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ มีเป็นสีเหลืองนะคะ สีส้ม แล้วก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ 60 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแบบน้องแมวบีบนะคะ ก็ตัวนี้สามารถแบบดึงหางแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถบีบเล่นได้นะคะ อันนี้คือชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ชิ้นใหญ่แบบเต็ม 2 มือแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นลายน้องแมวนะคะ อันนี้นะราคานะคะชิ้นละ 80 บาทนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นราคาพิเศษนะคะ เพราะว่ากล่องชำรุดนะคะ ก็จะมีเป็นลายประมาณนี้เลย มีเป็นลายสีดำนะคะ ลายสีนี้นะคะ ลายสีขาวเทาอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบลายตัวอย่างอันนี้นะ ราคา 80 เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษนะคะ กล่องชำรุดนะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นทางร้านนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นลดราคาค่ะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาได้นะคะทางไลน์เลยนะคะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อทักทางไลน์ค่ะ id line @yim1431m นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์ให้ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น IG นะจะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะมีภาพพร้อมราคาด้วยใน IG นะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ